ใครที่ชอบ S-Class แต่ได้ความสปอร์ตแบบนี้นะ ผมขออนุญาตนำเสนอคันนี้เลย ผมยกให้เป็นรถ High End ที่สปอร์ตจริง ๆ นะครับ กับเจ้าฉลามคันนี้ Benz CLS สามร้อยดี AMG Sport Coupe คันนี้แม่งโคตรหรูโคตรล้ำอีกอย่างเลยครับ ใครที่ชอบ S-Class แต่ได้ความสปอร์ตแบบนี้นะ ผมขออนุญาตนำเสนอคันนี้เลย CLS สามร้อยดี มาอยู่ที่Car Butler แล้ว ไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ ไมล์แค่ประมาณ แปดถึงเก้าหมื่นเท่านั้น นี่คุณดูเลย ได้ความหรูหราพรีเมียมเหมือน S-Class แต่ได้ความสปอร์ตคูเป้ก็ต้องเป็น CLS แน่นอนครับแดชบอร์ดจอยาวตัวใหม่แล้วอันรูปมีมาให้ครบคุณมาดูด้านหลังตรงนี้ โอ้โห ไม่แคบนะครับ ยังได้ความสปอร์ตทุกสัดส่วนเนี่ยมันดีไซน์มาได้ลงตัวมาก ๆ เลยลำโพง Burmester เดี๋ยวพาไปดูไมล์ราคาตอนนี้นะ เปิดไม่ถึง สอง ล้านแล้วครับ เปิดแค่ล้านเก้าสิบเก้า กับ CLS สามร้อยดี AMG คันนี้มีชุดคาร์บอนมาให้รอบคันนะ แต่ของเก่าก็ยังมีอยู่นะ ถ้าใครสนใจเราใส่ของเก่ากลับให้ได้เลยครับ นี่คุณมาดูด้านในดีกว่า trim ตรงนี้ก็เป็นลายไม้ดำสวยมากๆ พวงมาลัยตัวใหม่แล้วนะครับ หน้าจอแดชบอร์ดยาวแบบนี้touchpad มีมาให้ครบ full function โคตรจะหรูโคตรจะสปอร์ตเลยฮะ คันนี้Car Butler เปิดเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้คันนี้ไปครอบครอง ออกห้างป้ายแดงก็ต้องมี สี่ ล้านนะครับ สนใจเข้ามาทักได้เลยครับ Car Butler พร้อมนำเสนอคันนี้ให้เลยฮะ